ดวงชาวราศีพฤษภ ผลวันที่ 2 เมษายนนี้ครับเทวดามาจับคู่มีรวยครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผมเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งอะไรมาดูดวงชะตากัน ครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง2ถ้วยท่านจะได้เจอ partner ที่ดีเปรียบเสมือนอะไรครับเทวดาเข้ามาจับคู่ เขาเรียกว่าเข้ามาสถิต ครับผมเข้ามาเป็นคู่ประจำตัวของท่านหรือเรียกเทวดาประจำตัวครับสิ่งต่างๆเข้ามาเสริมได้นะไม่ใช่มีแค่เทวดาองค์เดียวที่จะสถิตบนร่างกายของท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นจะมี10มี2มี3มี4มี5มี6มี7มี8ถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาจะมีกี่องค์ก็ได้ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนา2ถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาสถิตยิ่งมากยิ่งเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในรูขุมขนในนิ้วในหน้าในทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตา เพราะฉะนั้นท่านจะได้รับเจอ partner ที่ดีและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคมีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ครับผมแต่ปัญหาต่างๆถึงแม้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเทวดาก็โดนบันดาล ครับผมจะให้พบได้เจอสิ่งดีสิ่งร้ายก็ขึ้นอยู่กับเทวดาเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงครับในเมื่อเทวดาจะโดนบันดาลให้เราก็ต้องกราบไหว้เทวดาของเราเองนะครับก็คือแผ่บุญกุศลวาสนาสร้างคุณงามความดีให้เขารู้อยู่ในศีลธรรมให้เทวดารู้และท่านจะได้โดนบันดาลให้สิ่งเหล่านั้นออกไปให้หมดไปสิ้น นะผมถ้าท่านไม่ทำในสิ่งคุณงามความดีไม่นานไม่ช้าหมดบุญเมื่อไหร่ตัวท่านเองเทวดาก็ไม่หลงเหลือ ไม่ช่วยเพราะฉะนั้นในโชคชะตานี้หยิบไพ่ขึ้นมาตกตำแหน่งให้ท่านริเริ่มต้นสร้างคุณงามความดีสร้างประดิษฐ์ประดอยในธุรกิจการงานการเงินก็ถือว่าเป็นคุณงามความดีนะเลี้ยงดูครอบครัวก็ถือว่าเป็นคุณงามความดีนะครับเพราะฉะนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ กับตัวท่านเองก็ถือว่าเป็นคุณงามความดีเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องให้ดีเท่านั้นแหละ ให้ส่งผลให้ตัวเองเจริญรุ่งเรือง แล้วผมพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งนั่งบนบัลลังก์เสือนอนกินละทีเนี้ย เก็บเงินเก็บทองมีความสุขเกิดความแช่มชื่นดวงชะตาจะเปิดแล้วผมโชคชะตายังตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่ง8ไม้เท้าแต่ว่าดวงชะตานี้ไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก ให้มุ่งตรงไปสู่ความประสบความสำเร็จ สู่ความดีนะครับสู่บุญกุศลวาสนาสิ่งที่ท่านสมควรที่จะสร้าง ครับสร้างแต่คุณงามความดีเท่านั้นการยุแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะไม่เป็นสองรองใคร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดตกตำแหน่ง The World เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดดาบปักตรงกลางใจระวังรักสามเศร้าครับผมเทวดาก็รักท่านเป็นพิเศษนะ เอาผมเข้ามาสนับสนุนเขาเรียกว่าคู่รักเก่าจากอดีตชาติถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์กันเทวดาจะมายุ่งเกี่ยวกับท่านไหมไม่มีทางแต่ว่าร่วมบุญร่วมกุศลกันมาก่อนเคยเป็นพ่อกันเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนกันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาติแต่ความรักของเขาและคุณตกตำแหน่งมีดดาบปักตรงกลางใจ รักสามเศร้าเกิดขึ้นในโชคชะตาอึดอัดอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นะจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมายเทพเทวดาฟ้าดินโดลบันดาลปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนามันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายรับได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล รับรายได้จะสูงเป็นพิเศษแต่ปัญหาต่างๆที่แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ปัญหาต่างๆที่ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เราผมสังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซิที่ไหน มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ขอทำนายว่าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งพระราชาแห่งไม้เท้า บ่งบอกถึงเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจะถือดาบถือไม้เท้า ปักลงปักเหมือนปักหนึ่งธูปหนึ่งดอก ครับผมเรื่องราวต่างๆกำลังจะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี สังเกตในโชคชะตา นะครับผมเอมเมอรัลตกตำแหน่งในดวงชะตาเขาเรียกว่าตกตำแหน่งนักรบนะครับผมชาติก่อนอาจจะเป็นนักรบมาก่อนก็ได้นะครับฝังสมบัติไว้รีบไปขุดมันขึ้นมาครับดวงชะตานี้ตกตำแหน่งนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิดพลิกจากร้ายกลายเป็นดี มีดดาบปักลงมานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายเป็นเรื่องปกติของดวงชะตานี้แต่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวในเมื่อโชคชะตาของท่านโดนบีบบังคับครับผมแต่ช่วงชะตานี้เทวดาเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูตกตำแหน่งมีรวย เพราะฉะนั้นเพื่อนเก่าสมัยเด็กอาจจะเข้ามาในช่วงชะตาท่านลองสังเกตในโชคชะตาของแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะครับผมเกิดวันเดือนปีเดียวกันนับตกฟากคนละวันยังไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง3เหรียญด้วยบุญกุศลวาสนาต้องค่อยๆแกะสลักประดิษฐ์ประดอยทำดวงชะตาให้ตัวเองยิ่งใหญ่เกรียงไกร อย่าไปสนใจว่าใครจะเป็นยังไงจะรวยยังไงนะผมมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเพราะฉะนั้นพระราชาแห่งดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่มันถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ครับผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาขอทำนายดวงนี้ไม่นานไม่ช้าหมดหนี้หมดสินดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคครับได้จับเงินล้านละทีเนี้ย เราขอทำนายว่าเป็นไปอย่างนี้เราด้วยบุญกุศลวาสนาแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมครับโชคชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเกิดวันเดือนปีเกิดเดียวกันยังไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นถ้าท่านเกิดราศีนี้แล้วผมท่านก็ต้องดูเจาะดวงชะตาของท่านให้ดีนะจ๊ะ นะครับผมเป็นหมอดูให้ตัวเองแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ